ไปดูอีกเรื่องนึงครับคุณผู้ชมครับมาตรการในการช่วยเหลือสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยร้านรวงต่างๆก็ต้องปิดการดำเนินการบาง
ค่ะ
ค่ะ
ร้านที่อยู่ในห้องแอร์ที่เคยให้บริการในปกตินะครับตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องปิดอย่างเช่นร้านตัดผมเป็นต้นคำถามคือร้านตัดผมเนี่ยมีความต้องการนะเพราะว่าเราเนี่ยทุกๆเดือนก็ต้องตัดผมกันแหละ
คือพี่บ๊อบเนี่ยเราเจอกันทุกวันพี่บ๊อบจะบอกเอ๊ะอาทิตย์นี้พี่ผมยาวแล้วจำเป็นต้องตัดนะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายนี่ชัดเจนมากนะครับแต่นั้นเอาถ้าตัดผมในร้านที่ติดแอร์ไม่ได้เนี่ยเจ้าของร้านบอกก็ไม่มีรายได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนแล้วกันครับเราไปตัดข้างเถียงนาเลยแล้วกันแล้วก็ย้ายที่ทำการตัวเองเนี่ยไปอยู่ outdoor เลยนะครับเนี่ยครับไปตั้งแคร่แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ไปตัดผมให้บริการใครที่จะมาใช้บริการโทรมาก่อนนะเพราะตอนนี้คิวยาวเหมือนกัน
ไม่รับ walk in ใช่ไหม
ไม่รับ walk in เพราะเนื่องจากว่าคนเนี่ยไม่ได้ไปร้านตัดผมเพราะมันปิดมันหมดนะฮะมีความต้องการสูงมากเลยทีเดียว
ค่ะ
จากร้านติดแอร์ครับอยู่กลางชุมชนเลยเจ้าของร้านคือคุณพงษ์พัฒน์โตลาครับหรือว่าช่างใหม่ ช่างใหม่เนี่ยเป็นชาวป่าสแกที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานียึดอาชีพตัดผมมาเป็น10 ปีแล้วครับย้ายร้านแล้วครับตอนนี้จากร้านห้องแอร์กลางเมืองมาเป็นร้าน open air ริมเถียงนากันครับอันนี้อยู่ใต้ต้นไทรนะครับบรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวและแน่นอนครับลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็โทรศัพท์มาบอกว่าเอาปิดร้านขอให้ตัดให้หน่อยได้ไหม
ค่ะ
นัดไปที่เถียงนาเลยครับเพื่อความสบายอกสบายใจเพราะอากาศปลอดโปร่งแบบนี้โอกาสติดเชื้อก็จะน้อยลงนะครับและที่สำคัญการให้บริการเนี่ยให้โทรล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่า
ต้องจองคิวด้วยเหรอ
คิวยาวเหลือเกิน
อืม
โอ้
ใครไม่จองคิวมาไม่ได้รับบริการแน่นอนครับเพื่อลดความแออัดระหว่างนั่งคอยเขาก็เลยใช้การจัดคิวเป็นช่วงเวลาเนี่ยแหละครับครึ่งชั่วโมงหนึ่งคนครึ่งชั่วโมงหนึ่งคนผู้ชายเสร็จเรียบร้อยแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้ครับลูกค้าแต่ละรายเองก็ต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ของช่างใหม่นะครับและที่สำคัญนี่ครับถ้าใครมาแล้วเกิดคิวมันชนกันยังไม่เสร็จคนหน้าเนี่ยยังตัดไม่เสร็จก็มีแคร่ให้นอนพักริมเถียงนาดูบรรยากาศ
โอ้โหสบายเลย
สบายๆไปก่อนก่อนที่จะเป็นคิวต่อไปในการตัดผมนะฮะอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทั้งช่างเองของทั้งผู้ใช้บริการเองนะครับและที่สำคัญเขาบอกว่าความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีดโกนฮะเดี๋ยวเกือบมันจะติดเชื้อได้หรือเปล่าเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งอันนี้เพื่อให้บริการลูกค้าคนต่อไปแล้วก็ฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของราคาต่อหัว
อืม
เดิมทีอาจจะมากกว่านี้ครับเพราะว่าต้องเสียค่าเช่าที่ค่าแอร์แล้วก็ค่าให้บริการต่างๆตอนนี้ช่างใหม่เขาบอกว่าคิดค่าฝีมือ60
ค่ะ
บาทเท่านั้น
โอ้ถูกมาก
<laughs> ถูกมาก
ราคาย่อมเยานะคะ
ใช่ครับเพราะบอกว่าเอาก็แอร์มันไม่มีเนี่ยมันก็
อืม
ค่ะ
ต้องคิดประมาณนี้แหละ 60 บาทนะครับ
ค่ะ 60 บาทราคาดีจังเลย
แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยหลักๆเลยคือมีแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับที่ต้องใช้ไฟก็ต่อไฟมานิดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นอกนั้นก็สบายๆริมเถียงนาแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใครอยากไปลองก็ต้องไปที่อุทัยธานีไปลองดูซะหน่อย
ค่ะ
ตัดผมริมเถียงนา
หรือไม่ก็ควรจะซื้อแบตเตอรี่มาติดบ้านไว้เลยเผื่อไถ
ค่ะ ตัด
สวนหลังบ้าน
เองได้
เอง